สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะพอดีเอ่อ มีเอ่อคนคนหนึ่งนะคะ พอดีเขามาดูดวงกับหมอแจน เขาเลยบอกว่าอยากให้หมอแจนทำคลิปแบบนี้ให้หน่อยได้ไหม หมอก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวจะทำเป็นแบบ Random ให้นะคะ เขาบอกว่าฝันเห็นพญานาคนะคะ อืมนะคะ ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้สำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบให้ใครบางคนนะคะ ที่ผ่านมาพบเจอคลิปนี้ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เราจะมาดูว่าทำไมคุณถึงฝันนะคะ อืม ถึงพญานาคนะคะ ในฝันนั้น อืม คุณนะคะ มีสายสัมพันธ์เก่าก่อนอะไรนะคะ สายสัมพันธ์เก่าก่อนที่เกี่ยวกับตัวคุณ หรือเกี่ยวข้องอะไรอย่างไรกับคุณ ท่านอยากสื่อสารอะไรถึงคุณนะคะ อืม นะคะ สำหรับลูกหลานพญานาคราชหรือสายยานนาคราชนะคะ คลิปนี้หมอจะทำให้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ อาจจะเป็นคำตอบของคุณนะคะ มาดูกันนะ อืม อืม หกไม้เท้า อืม การรอคอยสู่ความสำเร็จ การรอคอยที่จะได้พบเจอ อ่ะ ใครบางคนอาจจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการงานประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานนะคะ จะพบเจอความรักเหรอ จะพบเจอเนื้อคู่ อาจจะพบเจอความรักก็ได้นะคะ โอ้ มีความโชคดีอ่ะ อืม แสดงว่าคุณจะโชคดีนะ อืม มันเหมือนคำโบราณนะ มันเหมือนคำโบราณที่บอกว่าฝันเห็นพญานาค ฝันเห็นงูใหญ่อะไรเงี้ย คุณอาจจะเจอความรัก ใครที่กำลังรอคอยงานเรื่องการประสบความสำเร็จทางการงานอะไรน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะคะ อาจจะพบเจอเนื้อคู่ คู่รักนะคะ พบเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกเหมือน อืม ขุมทรัพย์ก็ได้นะคะ งานที่ดี ความรักที่ดี หรือคนรักที่มาพร้อมกับความร่ำรวยก็ได้นะคะ หรืออาจจะแบบว่า เออ อาจจะมามอบโชคให้ตัวคุณ อืม นะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบ สองไม้เท้านะคะ ใครที่ เอ่อ สองเหรียญ เดี๋ยวนะ สองเหรียญนะคะ มีความต่าง อืม นะคะ ท่านอาจอยากจะสื่อว่ามีความต่างกันตอนนี้ น่าจะอาจจะเป็น อืม เดี๋ยวนะ คุณกำลังปรับสมดุลปรับ balance อะไรบางสิ่งบางอย่าง มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะตัดสินใจนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่อยู่ก็ได้ หรือการเปลี่ยนแปลงสถานะความรักความสัมพันธ์ของคุณ หรือคนที่โสดอาจจะไม่โสด เพราะไพ่มันมันบอกในทำนองว่าเราจะพบเจอสิ่งที่ดี บางคนอาจจะได้โชคลาภนะคะ บางคนอาจจะได้คนรัก บางคนอาจจะประสบความสำเร็จทางการงาน อันนี้คือเราจะดู energy แบบภาพรวมก่อนนะคะ อืมใครที่กำลังรอคอยเงินงานหรือรอคอยการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่คุณเดินทางนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า อืม เกี่ยวข้องอย่างไรกับคุณนะคะ ท่าน ท่านเกี่ยวข้องอะไรกับคุณ หรือคุณเกี่ยวข้องอะไรกับพญานาคราชนะคะ มาดูนะ เกี่ยวข้องอย่างไรนะ สายสัมพันธ์เก่าก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอเปิดไพ่สี่ใบนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ โอเดวิลมา อืม นะคะ น่าจะบ่งบอกพลังงานของชาวราศีมังกร ใครที่ชาวราศีมังกร ลัคนา ลัคนา อืม ลัคนามังกร ราศีมังกรนะคะ มีสายสัมพันธ์เกี่ยวข้อง โอ้ เอา โอ้โห หกถ้วยนะ ความสัมพันธ์ในอดีตชาตินะ มังกร เดวิล เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เป็นพลังงานของความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตชาตินะ หกถ้วยนะ ความสัมพันธ์ในอดีต ในอดีตชาติแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์เก่าก่อนที่คุณกับท่านนะคะ มีด้วยกันนะ อาจจะเป็น ถ้าเดวิลเนี่ยนะหมายถึงว่าอดีต อดีตชาติคนรักเลยนะคะ ความสัมพันธ์คนรักที่ท่านอาจจะตามมาเจอคุณก็ได้นะคะ หมออยากพูดแบบนี้ เพราะว่าใต้สำรับของอันนี้คือมันเป็นไพ่ของห้าถ้วย ความรักที่มีการเศร้าเสียใจ ความรักที่มันเหมือนแบบว่าเราอาจจะ เอ่อ อันนี้ใช้วิจารณญาณนะคะ เราอาจจะแบบว่ามาเกิดเป็นมนุษย์ อืม นะ แต่ท่านอาจจะยังเป็นพญานาคราชอยู่นะคะ เป็นในอดีตนะคะ ในอดีตชาติ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นแบบในเชิงแบบคนรักนะคะ อืม นะ อาจจะเป็นคนรักมากกว่านะ นะคะ มีความเศร้าเสียใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ อืม แสดงว่านะคะ อื ชาตินี้ไม่ได้ครองรักหรือไม่ได้ครองคู่ท่านอาจจะตามมาพบเจอหรือมาเข้าฝันในทำนองเหมือนว่า มีอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบว่ารู้สึกนึกคิดถึงท่านหรือว่าเขามาเจอแล้วบางบางคนนะคะหมอขอพูดว่าบางคนนะคุณ ไม่ได้พบเจอความรักที่ดีเลยในชาตินี้ปัจจุบันนี้นะ อันนี้อดีตชาติเราเป็นความเชื่อนะคะปัจจุบันนี้คุณไม่พบเจอความรักที่ดีหรอกนะคะคุณไม่พอใจความรักคุณมีแต่น้ำตาร้องไห้เสียใจคุณกำลังตามหาความรักหรืออะไรที่เป็นของของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้เอ่อห้าถ้วยเห็นไหมคะอืมแสดงว่าท่านก็บอกว่าท่านก็เสียใจเหมือนกันหมายถึงว่าความรักนี้ที่ท่านมาเจอหรืออะไรเนี้ยแต่หรือว่าแบบไม่สามารถมาครองรักด้วยกันได้หรือมาครองคู่นะคะเพราะมันมีความ มันมีความต่างไปแล้วอะต่างภพต่าง ต่างภพอืมต่างภพต่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นเรื่องราวในอดีตนะคะมันมีบางสิ่งที่กั้นไว้เช่นโลกมนุษย์เรากับโลกบาดาลหรืออะไรแบบนี้หรือโลกที่เป็นอีกชั้นหนึ่งอีกมิติหนึ่งนะคะเป็นความรักในอดีตชาติที่อาจจะได้คุณฝันและคุณอ่านมาพบเจอแต่นะคะการที่เราพูดถึงเรื่องราวในอดีตชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรที่มาเขาเรียกว่าอะไรอะมาเป็นหลักเหตุผลได้ว่าเอ้ยอะไรคือความจริงหรือความไม่จริงนะคะ หมออยากให้คุณใช้วิจารณญาณหรืออยู่ในเหตุผลของข้อเท็จจริงเช่นนะคะชาตินี้คุณรู้สึกเหมือนว่าเวลาที่ฉันพบเจอความรักนะคะฉันก็ไม่สมหวังนะคะมันมีความไม่ถูกใจมันมีการเลิกลาหย่าร้างนะคะมันเหมือนว่าเรากำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งเดวิลเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์พันธนาการข้ามภพชาตินะคะ เนี่ยสามดาบนะคุณเจอแต่รักสามเศร้าเราสองสามคนคุณเสียใจตลอดเกี่ยวกับเรื่องความรัก มันไม่ได้เป็นความสุขหรือเติมเต็มใจให้คุณนะคะเพราะว่าอันนี้เห็นไหมคะอืมเนี่ย ความแตกต่างนะอดีตนะที่เป็นเป็นความรักที่คุณเคยมีความสุขนะสิบถ้วยเนี่ยมันอยู่ในอดีตไปมันไปอยู่ในอดีตซึ่งชาตินี้คุณไม่ได้พบเจอแบบนั้นคุณรู้สึกเหมือนรอคอยใครสักคนมันเหมือนอาจจะเป็นคำอธิษฐานความรักหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะที่แบบว่าเราอยากแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะอืม รักกันไปตลอดหรืออะไรแบบนี้มันอาจจะมีอะไรเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้นะคุณได้มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้มา ได้มาเกิด อยู่ในโลกมนุษย์นะคะเดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามันเป็นอะไรสถานการณ์ในอดีตนะ ทำไมนะคะบางทีท่านอาจจะยังไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อืมนะแค่มาเจอคุณแล้วมาสื่อสารถึงคุณนะคะ อืม อืม The Moon เก้าไม้เท้า Empress อืม เนี่ยดูสิ ในอดีตชาติ Empress อยู่ตรงในอดีตชาติ สิบถ้วยเห็นไหมคะ เป็นความรัก เป็นครอบครัวนะคะ มันเหมือนเป็นคำสัญญารักมากกว่านะ อืม เนี่ยเห็นไหมคะ เก้าไม้เท้า เวลานั่นเราก็นะคะ ไม่สามารถที่จะคบใครได้เลย มันเหมือนมีใครบางคนที่ทำให้เราจะบอกว่า อืม คนรักของเรานะคะ เห็นไหมคะ The Moon อืม เนี่ย Empress มันไปอยู่ความสุขความรักหรือเป็นคนรักในอดีตชาตินะคะ อาจจะบอกว่าก้าวไม้เท้าคือเราเปิดใจคบหรือเราไม่อยากให้ใครเข้ามาในชีวิตเราลึกๆ หรือเราไม่ค่อยเปิดใจคบใครนะคะ หรือบางทีมีคนหรือมีความรักเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกไม่แน่ใจไม่มั่นใจเซนซิทีฟกับความรัก เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบ ไม่สามารถไปต่อกับความรัก บางครั้งอันนี้ก็อาจจะใช้วิจารณญาณนะในการรับชมรับฟัง เราต้องถามตัวคุณเองว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นสัญญารักข้ามภพชาติหรือเปล่าที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่า ไม่ได้เจอคนคนนั้นเลย ไม่ได้เจอ Emperor ของเราเลยนะคะ ใต้สำรับเป็น Emperor นะคะ พลังงานคนที่เข้ามาดูอาจจะเป็นทั้งหญิงและก็ชายก็ได้นะคะ อืมนะ เราไม่พบเจอเลยเพราะ Empress เราอยู่ปัจจุบันนี้เห็นไหมคะ อืม แต่เรามีความเชื่อมโยงข้องเกี่ยว สิบถ้วยมันอยู่ตรงในอดีต หกถ้วยนะคะ ความต่าง อืม ต่างโลกต่างพิภพนะคะมันเหมือนคนรักเราอยู่อีกภพหนึ่งอะ เราก็เลยไม่เจอใครสักคนหนึ่งที่ทำไมคะ มาทำให้เรารักหรืออะไรแบบนี้นะ เราก็ เจอไม่นานเราก็เลิกลากันไป เราก็เสียใจ เราก็ผิดหวังนะคะ เราก็รู้สึกแบบนั้นนะ อืม ทำไมคุณถึงได้เกิดมา เป็นการอธิษฐานจิตไหมอะ โอ้ จักรวาล ทำไมคุณถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ จักรวาลบอก อืม เป็นพรหมลิขิต โอ้ The Universe มากับ Wheel of Fortune คุณต้องมีภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่าง โอ้ย ขนเริ่มลุกนะ อ่ะ Strength แสดงว่าเหมือนมีภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ภารกิจอะไรนะ ขอดูหน่อยสิ อืม เก้าเหรียญ โอ้ แสดงว่าคุณต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้โลกใบนี้นะคะ เก้าเหรียญ ความรักคุณจะไม่ได้หรอกในชีวิตหรืออะไรแบบนี้แหละ คุณจะมีความสุขสมบูรณ์อย่างอื่น เป็นแสงสว่างให้ผู้อื่น The Star นะคะ เป็นแสงสว่างให้ผู้อื่น น่าจะขึ้นมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องจักรวาลบอกว่าถึงเวลาที่คุณอาจจะขึ้นมาเพื่ออะไร อันเนี้ยมันเป็นแบบ คล้ายๆเหมือนพลังงานเหมือนคอยช่วยเหลือโลกปกป้องโลกอะนะคะ ทั้งสัตว์นะคะ ผู้คนเนี่ย The Star คู่กับอันนี้นะ มันเป็นแบบจิตวิญญาณของผู้หญิงที่เข้มแข็งนะคะ ไม่ได้สมหวังเกี่ยวกับความรัก เพราะมันขึ้นเก้าเหรียญมา เก้าเหรียญคือเรามีทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบในชาติปัจจุบันเนี่ยนะ มีเงินทองอะไรเราก็มีอะนะคะ แต่ความรักเราไม่ค่อยสมหวังนะคะ เราอาจจะต้องเกิดมา <coughs> งานที่เราได้รับภารกิจนะ อืม คอยช่วยเหลือผู้อื่นนะ เยียวยาโลกใบนี้นะคะ เป็นผู้ให้นะคะ นำแสงสว่างมาสู่ เอ่อ ความเข้มแข็งทั้งกายใจให้ผู้อื่นหรืออะไรแบบนี้ คล้ายๆเกิดมาเพื่อเยียวยาผู้อื่นหรือมา เขาเรียกอะไรอะ มาคอยช่วยเหลือ อืม จักรวาลหรือโลกใบนี้ นะ ให้ ให้มันแบบเหมือนว่า เอ่อ มีบางคนที่อาจแบบว่าดวงจิต ที่อ่อนแอที่ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นมาปลอบโยนจิตใจเป็นแสงสว่างให้ผู้คนทำงานนะคะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอยู่เนี่ยนะคะ เหมือนแบบให้ความหวัง อืม เป็นความหวังเป็นกำลังใจของมนุษย์หรืออะไรแบบนี้นะคะ ภารกิจนะ มันเป็นภารกิจ อืม นะคะ ภารกิจนะ Wheel of Fortune The Universe นะคะ เป็นภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่าง อ่ะ ทีนี้มาดู ท่านอยากบอกอะไรคะ ถ้าเกิดว่า อืม เป็นคนรัก เหมือน เหมือนเป็นคนรักที่มาเจอ แล้วรู้สึกว่า ไม่ได้ครองคู่กันนะ ท่านอยากบอกอะไรหรือท่านอยากสื่ออะไรคะ เนี่ย สิบไม้ เห็นไหมคะ อืม สิบไม้ ก็หมายถึงว่า บางทีถ้าเกิดว่าเปรียบถึงอดีตชาติไหม ท่านอาจจะบอกว่าเรากับท่านอาจจะไม่ได้ครองรักกัน เพราะว่ามันเหมือนมีอะไรที่เราต้องห่างไป แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงชาตินี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ คุณ อันนี้หมอไม่ได้ อันนี้นะ หมอจะแปลตามไพ่นะว่า เหมือนพวกคุณน่ะ จะเจอความรักที่โดนแย่งชิงนะคะ ความรักเนี้ยมันจะไปจากคุณแย่งชิง เพราะไม่งั้นคุณจะไม่อยู่เป็นเก้าเหรียญ แล้วก็จะไม่ได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อโลกใบนี้นะคะ ถ้าความรักของคุณมันมีคงอยู่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเหมือนว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปแย่งชิงคนอื่นหรอก เขาก็เลือกเรานั่นแหละ พอสักพักไม่นาน ก็มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ มีคนคนหนึ่งก็แย่งคนรักของคุณไปนะคะ ทำให้ความรักเนี้ยมันไปจากคุณนะคะ อืม ท่านอยากสื่ออะไร อืม เห็นไหมคะ ทุกคนที่เข้ามาก็จะต้องไปจากเราหมด อืม เนี่ยนะคะ เหมือน เหมือน เหมือนอันเนี้ยเห็นไหมคะ ที่เราถามว่าเนี่ยอะไร เห็นไหมคะ ก้าวไม้เท้าอ่ะ ก็คือมันมีไม้เท้าที่ขึ้นนะคะ ไว้ใครที่เข้ามาหาเราไม่ได้ หรือเข้ามาแล้ว ก็จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องออกไปนะคะ อาจจะเป็นวิบากหรืออะไรก็ได้ที่คุณกับพวกนั้น เอ่อ เขาเหล่านั้นที่พวกคุณได้คบหาดูใจอาจจะไม่ใช่หรือมันมีวิบากทำให้เรานะคะ จะต้องรู้สึกทุกข์เศร้าเจ็บปวดไม่ได้รับความรักที่ดีที่แท้จริงอะไรแบบนี้นะคะ อืม นะ ท่านอยากบอกอะไรเนี่ยนะคะ อืม เห็นไหมคะ มันมีความรู้สึกหรืออาจจะเป็นความรัก หรืออาจจะเป็นเหมือนว่ามีสายสัมพันธ์ที่นะคะเป็น energy ที่ดีนะคะ เป็นความรัก เป็นความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ อาจจะมอบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดีๆให้คุณ แต่อาจจะไม่ใช่เป็นความรักหรือเป็นคนรักนะ อืม ความสำเร็จ การงาน ความพยายาม กำลังใจ อันนี้มันเป็นแบบเหมือนคำมั่นสัญญา ความรักที่รอคอย <laughs> โอ้ย ยิ่งเปิดก็ยิ่งจริง โอ้ย โอ้ย รู้สึกว่า <laughs> เนี่ย แท้งแมนเห็นไหมคะ รอคอยเห็นไหมเนี่ย อืม เนี่ย ถ้าเกิดเป็นอดีตชาติก็คือ เนี่ย ปัจจุบันนี้ไม่ได้เจอกันแล้ว ท่านกับ ท่านกับคุณนะ แต่มีความรู้สึกดีต่อกัน เคยรักกัน เคยมอบอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กัน อาจจะเป็นคำสัญญารักก็ได้เนี่ย ที่รอคอยเห็นไหม คุณก็รอคอยใครสักคนหนึ่ง ท่านก็รอคอยนะ อืม เนี่ย เห็นไหมคะ อืม การรอคอยนะ อ่ะ ขอบคำแนะนำของไพ่หรือของจักรวาลนะ ถ้าเกิดว่าเรารู้อย่างนี้แล้วว่าเรามาแบบเรื่องความรักเราไม่ค่อยสมหวังหรืออะไร ไพ่อยากแนะนำหรืออะไรนะคะ อืม สามไม้ แปดถ้วย การเดินจากมาแล้ว การช่วยเหลือ การให้อภัย ให้อภัยอะไรบางสิ่งบางอย่างช่วยเหลือนะคะ อืม ไพ่บอกว่าต้องอดทน มีการช่วยเหลือหรือมันเหมือนคุณต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะ อืม มีภารกิจมาที่ต้องคอยช่วยเหลือผู้อื่นก็ได้นะ อืม คอยช่วยเหลือผู้อื่น เยียวยาจิตใจผู้อื่นนะคะ The Chariot นะ อดทนเข้มแข็งนะ บางสิ่งบางอย่างนะ The Sun เนี่ยเห็นไหมคะ หกเหรียญให้อภัย การช่วยเหลือผู้อื่น การทำบุญนะคะ การเอ่อทำบุญบริจาค หรือการช่วยเหลือเยียวยาใจผู้อื่น หรือคุณต้องทำงานอะไรที่มันเหมือนแบบว่าทำมีมีภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ในชีวิตหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การงานการเงินรถบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย ทรัพย์สมบัติอะไรอย่างเงี้ย คุณจะมีนะ อืม พลังงานไพ่ The Sun เขาบอกว่าให้อภัยในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ถ้าเราแค่รับรู้ก็แค่เรารับรู้นะคะ เพราะแปดถ้วยมันเหมือนว่าเราเดินจากมาแล้ว ให้อภัยอะไรบางสิ่งบางอย่าง อืม ในอดีตถ้าเดวิลมันเหมือนว่าแสดงว่าความรักความสัมพันธ์มันต้องมีสามคน หรือมันมีใครบางคนอีกคนหนึ่ง แล้วเราก็อาจจะอธิษฐานจิตว่าเราอยากเกิดมาเป็นคนหรือเป็นมนุษย์เพื่อขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย อืม นะ เพื่อมาปฏิบัติธรรม เพื่อมาเป็นแสงสว่างของโลก หรือเราอยากนิพพาน หรือชาตินี้เรารู้สึกเหมือนว่าเวลาเราพบเจอความรักมันมีแต่ไม่ดี มันมีแต่แบบเราต้องหนัก เราต้องเหนื่อย เราต้องให้อภัย อืม คำแนะนำของไพ่คือสิ่งที่เดินจากมาแล้วนะคะ ไม่ว่าความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะ เราต้องให้อภัยนะคะ อย่าพยายามเหมือนว่า อืม เป็นไพ่แม่มดที่ดันดันภูเขาเห็นไหมคะเนี่ยเนาะอย่าพยายามแบบว่าอืม มันเหมือนถ้าอะไรที่มันไปไม่ได้เงี้ยอย่าพยายามไปคิดนะคะให้ไปข้างหน้าอืมนะคะให้ไปข้างหน้าสิ่งดีๆที่มันมีกำลังรอคอยเราอยู่นะคะ Chariot เป็นไพ่รถนะเหมือนว่าให้เราไปข้างหน้านะไปข้างหน้าอืมแสงสว่างอะไรบางสิ่งสิ่งที่ดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะตอนนี้บางทีตัวคุณก็อาจจะกำลังรู้สึกอึดอัดหรือกับสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ต่อนะ ความความรักความสุขนะคะหรือนะคะ ความการประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานนะคะเขาบอกว่าให้คุณอย่ามี energy ที่มันรู้สึกเหมือนว่าไม่เป็นไปอย่างใจอะรู้สึกอึดอัดหรืออะไรแบบนี้ให้มีพลังงานของคนที่มีความสุขนะคะอืมนะคะมีความรักหรือมอบความรักรู้จักมอบความรักให้ผู้อื่นนะคะอืมนะ สองเหรียญบางสิ่งบางอย่างที่มีความต่างนะคะให้คุณรู้สึกเหมือนว่ามีความสุขสมมุติว่าคุณได้รู้เหตุการณ์นี้หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นคำพูดนี้ว่าเออเรารู้อ่าแค่ว่าใครบางคนอยากมาสื่อสารว่าในอดีตชาติเราอาจจะเคยเป็นคู่รักเป็นความรักกับเขาแต่ตอนนี้เราอาจจะนะไม่ได้พบเจอความรักที่ดีกับมนุษย์มันแบบว่า มันแบบความรักของเราอะนะคะ ให้เราอะมีความสุขกับตัวตนของเราเองรู้จักรักผู้อื่นนะคะเป็นผู้ให้หรือนะคะเราจะประสบความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนเวลาที่เรามี energy ที่เราต้องการเงินเราอึดอัดเราต้องการนู่นนี่นั่นน่ะนะหรือเราอยากต้องการอะไรที่ประสบความสำเร็จเร็วอะนะคะทำให้เราอึดอัด อย่าให้มันมีพลังงานตรงนี้นะคะอืมท่านอาจอยากจะเป็นกำลังใจให้ก็ได้นะคะว่า ขอให้ นึกถึงหรือคิดถึงหรือการทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกถึงท่านอาจจะเป็นการกรวดน้ำหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืม การกรวดน้ำการอุทิศบุญกุศลหรืออะไรแบบนี้ให้นึกถึงเวลานึกถึงอย่างมีความสุขนะคะนึกถึงท่านมันยังเป็นความรักถึงแม้ เนี่ยเห็นไหมคะสองเหรียญ ไม่สามารถที่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่สามารถที่จะเจอกันหรืออะไรแบบนี้นะคะมันก็ยังเป็นความรักเป็นความรักเป็นความสุขเป็นความสุขสดชื่นนะคะ ขอดูหน่อยซิว่านะท่านอยากบอกอะไรอีกเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของคุณ ห้าไม้เท้า อืมไม่ต้องเขาบอกว่าช่วงนี้ถ้าเกิดรู้สึกอึดอัดกับอะไรสถานการณ์ที่มันวุ่นวายหรือบุคคลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอืมนะคะ เหมือนมีความรู้สึกอึดอัดไพ่ The Death นะเดี๋ยวเหตุการณ์นี้มันก็อาจจะจบไปใกล้จะจบแล้วนะคะสถานการณ์ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ความอึดอัดคนอื่นที่มาเข้ามาวุ่นวายงานที่มันหนักเหนื่อยนะคะอืมนะคะ The Hermit นะ เขาบอกว่าอยู่กับตัวเองนะคะปลีกวิเวกสันโดษนะคะเราจะไม่วุ่นวายหรือบางทีตัวเราไม่ได้วุ่นวายหรอกบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายนะคะคนที่อายุน้อยกว่าเราหรืองานหรือบุคคลอื่นนะคะที่ไม่มีอิทธิพลหรือคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำอย่างไรที่ตัวคุณจะไม่รู้สึกอึดอัดหรือวุ่นวายเนี่ยเห็นไหมคะ การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง การปรับสมดุลนะคะ การอยู่เงียบๆคนเดียว The Death อ่ะ เซนส์หรือสื่อของคุณนะคะ ก็บอกเนี่ย อืม นะคะ สิบไม้นะ บางครั้งถ้าสถานการณ์บอกว่าให้คุณรอคอยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คุณก็รอคอยนะคะ มีพลังงานเซนส์สื่อถึงกันได้นะ คุณกับท่านเนี่ยนะคะ อืม เจ็ดไม้ คำอธิษฐานขอพรจากจักรวาล อืม ท่านบอกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอความรักที่ไม่ดี หรือเจอบุคคลที่ไม่ดีนะ ท่านอยากให้พรนะคะ ว่าให้คุณหลุดพ้น อืม หลุดพ้นจากเขาเรียกอะไร ความอึดอัดใจ คนที่เข้ามาไม่ดี หรืออะไรที่มันรู้สึกเหมือนอึดอัดขัดข้องอะนะคะ The Fool เออ นะ ท่านอยากให้พรว่าให้เดินไปข้างหน้านะ อืม เริ่มต้นใหม่ ให้มีกำลังใจ ข่าวสารที่มาถึงคุณ อืม นะคะ ข่าวสารจากท่านอาจจะแบบว่าสี่ไม้เท้า ให้มีความสุข หรือถ้าใครอยากได้บ้านนะคะ หรือใครอยากที่ฐานขอพรอยากได้บ้านหรืออะไรแบบนี้นะคะ ที่คุณฝันไว้อะ อืม น่าจะได้นะ บ้านหรือที่ดินอะไรแบบนี้นะ เจ็ดถ้วยอะ บ้านหรือที่ดินสมบัติเก่าอะ judgment นะ การที่เราทำหรือสมบัติเก่า สมบัติเก่า สมบัติ อืม สมบัติเก่า หรือสมบัติเก่าที่คุณเคยทำไว้นะ หรือใน ในปัจจุบันนะ ในปัจจุบันอดีตชาตินี้ ถ้าเราทำดีเราก็จะได้รับผลดีนะคะ ใครยังมีบ้านอยากมีที่ดินนะ ทรัพย์สมบัติเก่าอะไรนะคะ น่าจะได้นะ มันอาจจะเป็นสายสัญญาณที่ว่าฝันถึงแล้วอาจจะโชคดีนะ โชคดีมีข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ที่คุณจะได้ มันเหมือนทรัพย์สมบัติเก่าอะไรของคุณที่คุณเหมือนขอเบิกหรืออะไรจากท่านนะคะ น่าจะได้นะ Tower โอ้ ได้ปุ๊บปั๊บฉับพลันนะ อืม ไหว้พระสวดมนต์นะคะ อยู่ในศีลธรรมด้วยนะคะ ท่านบอกนะ เดินทางสายปฏิบัติธรรมให้มากยิ่งขึ้น แสดงว่าถ้าฝันถึงปุ๊บเนี่ย คุณต้องทำบุญเลย ไหว้พระสวดมนต์หรือสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะ หรือใครที่อยากจะไปบวชก็ไปได้นะนะคะ สมบัติเก่าหรืออะไรเนี่ย เราน่าจะเบิกได้อยู่นะคะ หนึ่งไม้นะคะ ใครอยากได้บ้านอยากได้ที่ดินนะคะ หรือ อยากจะเดินทางไปบวชหรืออะไร หรืออยากได้งานใหม่ น่าจะสมหวังนะ อาจจะเป็นข่าวดีอะไรปุ๊บปั๊บ มานะนะคะ แสดงว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยนะคะ ท่านก็จะคอยช่วยเหลือนะคะ Judgment เนี่ยน่าจะเป็นสมบัติเก่ามากกว่านะ บ้านกับที่ดินนะคะ หรือใครนะคะที่ไปบวชนะคะ เดิน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่ในศีลธรรมอันดีงามเนี่ยนะคะ อืม จะได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ท่านให้ โอ้ สิบเหรียญ การเฉลิมฉลอง ความสำเร็จ สิ่งใดที่คุณกำลังรอคอยนะคะ การเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันติดขัดนะ ก็สามารถนะคะ อืม เป็นพรนะ ไพ่ใต้สำรับนะ เดี๋ยวหมอจะคุยประมาณนี้แค่นี้พอนะ เขาบอกว่าการการสื่อสารเนี่ยการรับรู้วิชชี่นะ เป็นไพ่ Magician นะ คือการรับรู้ด้วยญาณนะการรับรู้ด้วยญาณด้วยฌานหรือ sixth sense อะไรของเรานะคะ ของตัวคุณเองนะคะ อืม อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ นะ มันเหมือนว่า มันเหมือนว่า มันเป็นข้อความข่าวสารนะอืม จากท่านนะมาถึงคุณ ใครที่ยังเรียนไม่จบนะคะ ใครที่อยากมีเงิน หรือใครอยากซื้อบ้าน หรือใครอยากได้ที่ดินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เหมือนถือศีลอะไรอย่างเงี้ย ปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์หรืออะไรแบบนี้มากกว่านะคะ อืม หรือว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเดินทางมาสายบุญอะไรแบบนี้นะคะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันเป็นภารกิจหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ และทำให้ชีวิตเราดีขึ้น อืม น่าจะเป็นประมาณนี้นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ คำตอบอะไรบางอย่างของใครหลายคนนะคะ ก็นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เอาละค่ะ คลิปนี้น่าจะไว้เท่านี้นะคะ ฝันเห็นพญานาคราชเกี่ยวข้องอะไรอย่างไร ท่านอยากสื่อสารอะไร คุณจะได้อะไรและทำอะไรบ้างนะคะ ในอดีตชาติหรือชาตินี้นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ